ดันได้ไหมป๋า ป๋าตุน อ้าวทำไมมันอย่างนั้นน่ะ อ้าว
ไม่เหมือนกัน
ทำไมกดไม่ลงเลยอ่ะ มันต้องคลายหรือเปล่าคลายน็อต
อ่ะ ค้างเลย
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่นะ
มันต้องคลายคลายน็อต
ถ้าค้างก็เอ็มไม่ใช่เดี๋ยวต้น
อืม
ไหนดู
ใครน็อต เนี่ย
นี่มันต้องคลายน็อต
ไม่ปกติมันก็ต้องลงนะ
อ้าวแล้วทำไมมันไม่ลงอ่ะอ้าวอ้าว
ปกติมันต้องลง
เป็นอาจารย์เลยนะนี่เนาะ ได้ความรู้ไปอีกเนาะช่างน้อย เออ
เคยดูเลยท่าน ดีใจไปฮะ
วิจัย เอ๊ะทำไมกระบอกไม่ลง แต่ตอนนี้อันนี้ทำงานแล้วนะครับตอนนี้เหลือกระบอกนะครับ
นี่สงสัย
ทั้งแยก ทั้งจี้ไฟดูก็ออกหมดแล้ว สุดยอด
อ้าว
มาขาดแต่ของอู
อืมเป็นไรสวัสดีครับเจ้าของอูทำไม
ติดดำไหมยักที่
อ้าว
เออกำลังทำอยู่ ฮะ
นี่เด่นนี่ความดำเลย
เม่นไหม
อืม
อ้าว
เจ้าของอูลีลาเนาะ
ของอูลีลา
อืม รับงานก็ไม่ทำ
บอกให้มาช่วยกันเด้อ
เออ
บอกให้มาช่วยกันเลย
ช่วยอะไร
เฝ้าแต่เมียอยู่นี่
เฝ้าอย่างไงหลุดพวกโหลติดมันอยู่เป่ง
ยังไงป๋าได้ไหม มันต้องคลายน็อตไอ้นั่นหรือเปล่า
ไม่แย่กว่าไง
ก็แค่นี้นะ
อ้าว
หึ
เดือยอะไรเนี่ย
อ้าว โอ้ อะไรอ่ะ อ้าว
ใส่เดือยพี่หรือเปล่า
เออลงแล้ว น้ำมันมันค้างอยู่หรือเปล่า แรงน้อยหรือเปล่า เอ๊ก็คลายน็อตออกมาแล้วนะ ยังไง ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นที่กระบอกนะครับกระบอกเสียหรือเปล่า
โอ้ชัด ไม่ได้ไหม
เอาเติมมาเติมมา
กลับบ้านกลับบ้านถูกเนาะ
เติมมาเติมมา ปั๊มได้แล้วนะครับทีนี้เหลือกระบอกนะ ว่ามันจะขึ้นลงได้ไหม เมื่อกี้ดันก็ไม่ลงเลยเนี่ย
ปินล็อก ตามหาปินล็อกอยู่ไหน
เอา นี่ถ้ารื้อไม่มีอ่าง
เรียบร้อย
เรียบร้อยงานเข้าเลยนะ
ปกติไปอ่างบ่อยไหม
ไม่ไม่เคย
ใช่ไหม
อืม เป็นเด็กดี
นะ
อืม
คำถามเสียงตายเลยเนี่ย
<laughs> อืมไม่มีใครดูเมียไม่ดูหรอก
เลย
อืม
ดูสายมาก่อน
อันนั้นเลยนะ มันนั่นเลย เอามาสลับสาย
มัน เข้า ไม่เข้าไปเลยวะ
มีแต่บอกตายงตายายเลยเนาะตอนนี้ให้
ยกแต่ยายต้องบอกหวย
<laughs>
สงสัยตายายนะ
ตายงตายายเอ้ยขอให้มันขึ้นทีเถิดโอ้ย
เกิดอะไรแล้ว
เออ
ไอ้น้องตายายต้องบอกหวยอย่างนี้ดิโอ้โหนุ่น
วะ
ติดน้ำพาอะไรนุ่น
กลัวกลัวแต่แต่ใจตายายเมา
ตายายบอก กูเกิดรุ่นไหนวะ <laughs> รุ่นรุ่นนี้กูไม่เคยซ่อม
ตายาย ตายายซ้อมไม่เป็นโรคเลย
แต่ยายเนี่ยนุ่นเดี๋ยวต้องอุ้งหญิงเนี่ยมาเลยจะบอกถูก
อืม
สองใบนี่ร้านนี่
ตายายบอกรุ่นนี้กูไม่เคยเห็น อืม
อุ้งหญิงมันนี่แหละก็สมที่เลยนี่เหมาะเลยนี่ เนาะ
อ่ะหันไก่ไก่หัน อ่ะลงไปลงไป
อ๋อ เอา
หัน
ไปทางไหนวะ
กดลง กดไป ลงล่างหรือเปล่า
ทีนี้ถ้าเกิดปัญหากระบอกเสียจะซ่อมได้ไหม หรือว่าต้องส่งเชียงกง ส่งป้าพล เอ๊ะถ้าเรา ให้แกส่งมาทั้งชุดเลยก็จบแล้วแต่เรานึกนึกว่าคิดว่ากระบอกไม่เสีย
คิด คิดว่าเป็นปั๊มอย่างเดียว
อืม
เราเข็มขัดสั้น เข็มขัดสั้น
คาดไม่ถึง
ครับ
อ๋อ
โยกไหวไหมเนี่ย ดำพี่ครับ นู่นดำพี่ครับนู่นนู่นนู่น
ปั๊มนี้ยกยกดำสักหนึ่งตันได้ไหมเนี่ย
นี่
ไหวไหม
ฮะ
บ้านคนเดียวดิเจ๊ก็
ได้เหรอ
จะไหวไหม
อุ้ยหัวก็หนักกันนะ อืม โอ้ดูน้ำมันหมด ไปครึ่งแกลลอนนั่นนี่
ไม่เต็มสาย
ไอ้กระปุกนิดเดียวทำไมหมดเยอะแท้ช่าง
เป็นลิตรนะ
โอ้
เออ
หนึ่งลิตรได้เนี่ยนะ
ได้ แรงอย่างเดียวเลยนะ
อ่ะ จี้ดู
ออกไหม
ไหน
มันออกไม่ใช่เหรอ
หึ
ออกไหม
ไม่รู้นั่นไม่ออก
มันสุดแล้วแล้วลองกลับ
กลับไปเลย
แต่มันปั๊มมันทำงานแล้วนะมันแง่แหละ
อืม
รู้แล้วกัน
จะบอก
ตึง
จะบอก
ตึงกับกระบอก
อืม เนี่ยสายงากอะเนี่ย
ไหนเออนี่ไปแล้วไปแล้วไอ้นั่นเปิดเลยน่ะเห็นไหมเปิดออโต้เอาออกเอาออก
เอาไอ้ก็ออก
เอากุญแจออก น้ำมันยังไม่ถึงหรือเปล่า
ตรงไหลเลยเนี่ยน้ำมันไม่ถึง
เออเนี่ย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 
เออน้ำมันไม่ถึง
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าว
ค้างแล้ว
ค้าง
ค้างแล้ว
เอาขึ้นดิขึ้น เป็นกระบอกมากอย่างนั้น
น่าจะเป็นแต่บอกพอค้างแล้วแข็งแล้วปั๊ม
กระบอก
ต้องเปิดเนี่ย
เอาให้สุดดิ โอ้ยช้าโพด
ก็แบบนี้ ไม่ใช่นี่
มาอยู่นะขึ้นอยู่เอาสุด สุดแล้วเอาลง
จะบอกในตัววาล์วตัวนี้ไม่ดีอะ วาล์วตูด
วาล์วตูดไม่ดี
อืม
ไปแล้วไปแล้วไปไป ไปสุด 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 สุด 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 นี่ได้แล้ว สุดแล้ว แจ๋วเอา
นะ
ยก
เป็นน้ำมันเป็นอากาศ
น้ำมันมันมีอากาศอยู่หรือเปล่า
มีอากาศด้วยแล้ววาล์วตัวนี้ไม่ดีด้วยปกติมันจะไม่หนักอย่างนี้
อืมอันนี้มันหนักๆเนาะ
หนักปั๊มเลย
หนักปั๊มเลยเนี่ยลองลองเปิดลมไล่ลมก่อนไหมช่าง เปิดตัวไล่ลมก่อนไหม
เดี๋ยว ลองยืดออกไปแล้วกดยืดไปสุดแล้วกดดูมีถ้ามันมีลมมันจะเด้ง
ใส่ดูไปสองครับ
แต่ถ้าไปกลับขนาดนี้ไม่น่ามีลมแล้วนะ เดี๋ยว
มาแล้ว
ก็ขึ้นแค่นี้แหละ ไม่ได้พุ่งทีเดียวได้ไปนี่
ไอ้มันก็ขึ้นเรื่อยๆอืม
ก็ขึ้นอย่างนี้ ยกสองทีสตาร์ทรถก็ติด แบตหมด
โอ้ลากยาวเหมือนกันนะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งนาทีเหรอ
นานอยู่นี่ นานด้วยนี่
หนึ่งนาทีนะนี่ โอ้ สุดแล้ว โอเค
ตากเลยเนาะ
น่า
มันก็ได้แค่นี้แหละมั้ง
แค่นี้เสร็จแล้ว
อันนี้ไฟเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ถ้าสองเอ้ยสิบสองไม่ไปแล้ว
สิบสองน่าจะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นหรอก อ่ะขวดกลับขึ้น
เอาลง
เนี่ยหนักเลยน่ะ
หนักเนาะ
ลมปกติมันต้องเบาหนักเลย
มันหนักหนักปั๊มยังไงไม่รู้อะ
เนี่ยปั๊มจนหอน เนี่ย มันหนักเลยนะ
เอ๊ะปกติมันอย่างนี้ไหมพี่น้อง มันช้าขนาดนี้ไหม
หนักกว่าตอนขึ้นอีกนะนี่
หรือว่ามัน ฮะ
หนักกว่าตอนขึ้นอีก ตอนขึ้นไม่ไม่ได้หนักนี้นะ เนี่ยปั๊มจน
มันไม่มีแรงกด
ไม่ไอตัวเนี่ยวาล์วกลับอ่ะ
มันครับมันมีแรงกด
อืม
มันมีแรงกด
สุดแล้วเรียบร้อย ได้แล้ว
ไม่มีแรงกดว่ะ
อืมไม่
ลอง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 เปิดลมไล่ดูไหม
ตัวเนี้ย หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อืมถ้าขนาดนี้ขึ้นสุดลงสุดนี่ลมในกระบอกหมดแล้ว
อ๋อ
แต่ประเด็นคือ ไอตัววาล์วฝั่งนี้มันไม่ดีตัวหนึ่งไอตัววาล์วตูดน่ะ
ใช่ไหม
ไอตัวที่มันมีเม็ดลูกปืนอยู่ตรงไอตัวนั้นเนี่ยมันไม่ดีข้างหนึ่ง
ทำไงทีนี้ เออ เดี๋ยวทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เม็ดลูกปืนวิ่งเข้าไปในรูน้ำมันแล้ว
อืม
ไปไหนเนี่ย
แล้วถ้าเราแกะลูกปืนออกได้ไหม
ตอนนี้มันแกะไม่ออกมันค้างอยู่ใน
บ่
เม็ดมันเข้าไปข้างในแล้วแกะไม่ออกเขี่ยไม่ออก มันมีแนวด้ามแยกนะ
มันต้องไอ้ขาแข็ง
สาวเลยลองแยกดูก่อนนะ ลองแยกดูก่อน
อันนี้
มันต้องจับไว้
อันนี้
ถ้าแนนถ้าแนนได้
แน่นๆ
อ่า
ถ้าแนนได้
ถูกทางหน่อยลูกพี่
ไหน ขึ้นไหมนั่นน่ะ
เฮ้ย
ถูกทางไหมนะไอ้ตัวนั้นน่ะ
ถูกทางไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากำลังมาทำบุญ
เออ ตอนนี้ไฟก็ทำงานนะครับขึ้นอยู่
นี่ขึ้นนะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึง
ไม่ขึ้น
ไหนอะ
ไอ้นายโยกถูกทางนะ
ไม่ขึ้นมันลงทางไหนกินลืม
ไอ้ตัวโยกมันน่ะนะ
เปิดขึ้น เปิดขึ้นเนาะ
ไม่กี้ลง
ตัวที่ลงลงมาโดนสวิตช์อ่ะลง
ฮะ ตัวนี้
เอ้ย ไม่ใช่ตัวโดนสวิตช์ขึ้น
ขึ้นเป็นยังไง
อืม
ลองจี้ดูอะ
เอ้ามาแยกไม่ลงไม่ขึ้นเฮ้ยมันต้องขึ้นก่อนดิงั้นอ่ะ
เออจะลงได้ไงเนาะ
เออ
ไปแยกขึ้น
ต้องแยกขึ้นก่อน
แม่ตัวไหนลงตัวไหนขึ้น
ตัวที่ไม่โดนไฟเลยลง ใช่ไหม
ตัวที่ไม่โดนไฟลงไม่โดนสวิตช์เนี่ย
อืม อืม
อันนี้ตัวโดนสวิตช์
เออโดนสวิตช์ขึ้นดิ ใช่ไหม เออ
จี้ดู
จี้ดูก่อน เอ๊ะไม่ใช่ตัวยักษ์เสียป่ะ มันต้องเปลี่ยนอะไรไหม
ก็ลิงเลยนะ
ไม่
ใช่มันลงเนี่ยนี่
อันนั้นลง
ลงเลยพี่ ลองกลับทางกันหน่อยวะ กลับขาโยกกันนะ
คืออะไรดิ
อ้าว
เอา
อ้าว
ยังไงนี่ อ่า
น้ำมันหมดแล้วในอากาศ
เด้งมาบอก ไอ้ตัวนั้นน่ะ
น่ะขยับแล้ว
มาแล้วนะ
โอ้น่าจะเป็นกับ
อากาศเขาหรือเปล่าเจ๊
โอริงตัวแยกหรือเปล่า
นี่เป็น safety ตรงนี้เมื่อกี้นี่
เนี่ยโอลิงตัวนี้ก็เป็น
เป็นกับโอริงตัวแยกหรือเปล่าอากาศมันเข้าได้
ลมมันเข้าได้
อืม
เอาด้วยจอใหญ่หิน
เอา
อ้าว
ลิงตัวนี้
นี่
เจอกันใหม่ครับ
มันไปมันเนี่ย
เอ้ย
แต่ว่าตอนนี้แข็งละ
มาแล้ว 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 เนี่ย
เออมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว
โอลิงตัวนี้
นี่มาแล้ว สรุปต้องเปลี่ยนโอริงนะ อืม
ลองจิ้มใหม่ดิขึ้นไหม เมื่อกี้จิ้มไปแล้วมันหาย
อยู่สุดเกินว่ะ
ไม่เกี่ยว
<laughs> เกี่ยวไงเนาะสุดเกินเนาะ
อ๋อเปิด ไหน ไม่มาเลย สรุป
ใช่
สรุปไม่จบ
คล้ายๆว่าอากาศเข้าไปแล้วมันเข้าไม่ได้
อากาศเข้า เหมือนอากาศเข้าแล้วมันไม่มีแรงดัน
พออากาศเข้าปุ๊บมันไม่ไม่ดูด
น่าจะโอลิงเสีย สันนิษฐาน เจอกันใหม่